สวัสดีครับ คนนี้เต็งแชมป์นะเนี่ยคนนี้
เติมพลัง เติมพลังก่อนครับพี่ ติดกาแฟ
กาแฟ ก็สัมภาษณ์หน่อย
ครับ
ก็
แนวไหนครับเรื่องอะไร
วันนี้ ซ้อมการซ้อมเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ก็หลังจากที่หายไปประมาณสักเกือบอาทิตย์นะครับผมก็ได้กลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับความพร้อมในร่างกายก็50-50ครับวันนี้นะครับเพราะว่าอาการความดันต่ำเริ่มกำเริบแต่ใจสู้ครับ
ผมนั้นต่ำอ่ะ
ใจบอกได้เลยว่าเกินล้านครับ
แล้วตอนนี้มีโปรแกรมจะชกใช่ไหม
ใช่ครับผม
ชื่อโปรแกรมอะไรครับ
รายการ Champion Fight ครับผม
โอเคมีอะไรอยากจะฝากบอกกับคนที่อยากจะเข้าร่วมโครงการนี้ไหมเพื่อนๆยูทูบเบอร์อะไรอย่างงี้
ก็อยากจะบอกว่าอยากจะให้ยูทูบเบอร์นะครับท่านใดที่สนใจนะครับแล้วก็รักที่จะเอาชนะใจตัวเองนะครับผมมาเล่นแล้วก็ร่วมสนุกกันกับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับแพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬาที่สำคัญที่สุดคือแค่คุณกล้าขึ้นมาบนเวทีนะครับนั่นก็คือคุณได้เอาชนะใจตัวเองแล้วเช่นกับผมนะครับผมเองเป็นทั้ง ข้อแขนเสื่อมนะครับเข่าก็เคยหลุดนะครับผมปัจจุบันก็เป็นความดันต่ำแถมมาด้วยเพราะอายุก็เลข4แล้วนะครับแต่ว่าใจผมยังได้อยู่นะครับ
อ๋อ อ่า
การที่ผมได้มาเล่นแล้วก็ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้มันทำให้ผม กลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นเริ่มวิ่งนะครับเริ่มทำการออกกำลังกายเริ่มทำงาน
อ่า
cardio มากขึ้นเป็นอะไรที่อย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ดีกับสุขภาพของตัวเราเองครับ
อ่า เหมือนกระตุ้นให้เราแบบฟิตร่างกายให้ดีขึ้นด้วยนะอันนี้คือประโยชน์
ใช่ ใช่ครับไม่งั้น ใช่ครับไม่งั้นผมก็จะปล่อยเอ้อระเหยแล้วก็ไม่ได้มาดูแลตัวเองเลยมัวแต่ทำงานนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านใดที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ผมบอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณจะได้มันมากกว่าชัยชนะแล้วก็รางวัลนะครับแต่มันคือสุขภาพของคุณนั่นเองครับผม
อ่าอ่า อ่า แล้ว ก็ไม่ได้มาซ้อมที่ไหนครับตรงนี้
ตอนนี้อยู่ที่สารสกุลยิมนะครับผมลำลูกกาคลอง4ครับ
จากกองสี่เนาะ
ครับ
แล้วเคยเรียนมวยที่อื่นมาก่อนไหม
มวยก็งูงูปลาปลาครับไม่ค่อยได้เรียนอะไรเป็นเรื่องเป็นราว
แต่ที่นี่จริงจัง
ใช่ครับผม
โอเค ก็ เป็นเจ้าของช่อง YouTube
ใช่ครับ
ตอนนี้มีคน follower กี่คนละ
ตอนนี้ทางเพจ God Dragon มังกรสู้ผีคน follow เกือบ 1.4 ล้านนะครับแล้วก็ทาง channel เป็นรายการผี
โอ้ ช่องเกี่ยวกับอะไรครับ รายการผีนะ
เป็น ผีเรื่องลี้ลับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับสัพเพเหระ
โอเคเดี๋ยวจะฝากลิงก์ช่องของก๊อตไว้ข้างล่าง
ครับ ได้ครับผมแล้วก็มี channel
แล้วก็ใครอยากเข้าไปดูก็กดเข้าไปดูได้เลย
ครับ แล้วก็ทาง channel YouTube God Dragon Ghost Fighter Thailand นะครับก็คนตามตอนนี้ 400,000 กว่านะครับก็ฝากด้วยนะครับผม
โอเค แล้วไอ้รายการแชมเปี้ยนไฟท์นี่เงินรางวัลเท่าไหร่ครับ
เงินรางวัล1 ล้านบาทนะครับผม
1 ล้านบาทนะ
ครับ
ชนะเลิศได้1ล้านบาทเน็ตคนเดียวเลยนะ
ใช่ครับ ทนเอาหน่อยต่อยใช้หนี้นะครับ
<laughs> โอ้คำนี้ชอบว่ะ ทนเอาหน่อยต่อยใช้นี่
ครับผม
โอเค
แล้วเจอกันครับ
มีคนนี้นะครับเป็นโปรโมเตอร์นะครับรายการแชมเปี้ยนไฟท์ครับเจ้าของยิมที่นี่ด้วยครับ